หมาอย่างช้า <laughs> วิ่งโคตรช้าเลยว่ะ ฮัลโหล โย่เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกันกับ My Time at Sandrock นะครับ แต่วันนี้เราเปิดตัวที่ตัวละครหญิงว่ะทุกคนนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำคลิป How to นะครับแนะนำการเล่นเบื้องต้นสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยเล่นเลยนะครับเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วก็เริ่มเกมมาไม่รู้จะเล่นยังไงเล่นแบบไหนดีอะไรแบบนี้นะครับก็ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับว่าเราควรจะทำอะไรบ้างในช่วงเริ่มต้นนะครับ แล้วก็อะไรควรเก็บควรซื้ออะไรประมาณนี้นะครับทำอย่างไรบ้าง ในชีวิตประจำวันวันหนึ่งนะครับ ก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมสร้างมา test ใหม่นะครับเพราะว่าตอนที่ผมเล่นตอนแรกผมเล่นตั้งแต่เกมเริ่มนะครับตอนนี้ก็เลยลอง test ใหม่หลายๆอย่างนะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับตัวนี้ก็เล่นมาจนเดือน2แล้วนะครับใกล้จะจบเดือนที่2แล้ว นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผม save ช่วงเดือนแรกไว้ด้วยนะ คือตอนที่จะมาทำคลิปเนี่ยตั้งใจว่าจะโหลด save เดือนแรกนะครับมาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะแต่ทีนี้ไม่รู้ว่ามันไป อัปเดตอะไรตอนไหนนะครับคือ save เดือนแรกเนี่ยหายหมดเลยไม่มีเลยนะครับแม้กระทั่งตัวละครใหม่ๆเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยตัวซันนี่ภาษาไทยเนี่ยครับ คือสร้างมาไว้เล่นได้5วันนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ไม่ได้เล่น ตอนนี้คือ มันปรับให้ไปอยู่เดือน2เฉยเลยครับ <laughs> ไม่มีเดือน1เลยนะครับเนี่ย ถ้าโหลดมาก็คือแบบเลเวล5แต่ว่าอยู่เดือน2แล้วอะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับก็เกมมันอาจจะ bug นะครับตอนที่มันอะไรมานี้นิดหนึ่งมันก็เลยทำให้ save เดือนแรกของทุกตัวละครหายไปหมดเลยนะครับแต่ไม่เป็นไร โอเคมาถึง how to แรกกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับอย่างแรกเลยที่ผมจะแนะนำนะครับคือ เมื่อเริ่มเกมมาแล้วนะครับเราควรที่จะมีการวางแผนนะครับในแต่ละวันเพราะว่าเริ่มต้นเกมมาเราจะมี stamina ใช้น้อยมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำเป็นอย่างแรกนะครับเมื่อเรา ตื่นขึ้นมานะครับตื่นนอนขึ้นมาในแต่ละวันเราควรที่จะ มาที่ หอการค้าก่อนเลยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้มา รับ quest นะครับผม เพื่อที่จะได้มารับ quest ที่บอร์ดนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราสามารถโดนมีแอนนะครับแย่ง quest ที่ดีที่สุดของวันนั้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ตื่นเช้ามาไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟันนะครับรีบวิ่งมาดู quest ก่อนเลยนะครับเมื่อเรากดเข้ามาดู quest แล้วนะครับก็พยายามรับ quest ที่มันทำง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนดีที่สุดนะครับ คือเวลาดู quest เนี่ยบางทีเราต้องดูด้วยนะครับว่า บาง quest เนี่ยมันให้ค่าตอบแทนเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่บางทีของสิ่งนั้นมันอาจจะทำยากกว่า หายากกว่าหรือแม้กระทั่งเรายังทำไม่ได้ณตอนนั้นก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างใน quest เราจะทำได้หมดนะครับบางครั้งมันก็มีของบางอย่างที่เรายังทำไม่ได้นะครับอุปกรณ์ไม่ถึงอะไรแบบนี้แล้วมันจะทำให้เราแบบยุ่งยากไม่สามารถทำ quest ให้สำเร็จได้ภายในวันนั้นนะครับก็มีนะครับเพราะนั้นต้องดูดีๆ ก็พยายามรับ quest ที่ดีที่สุดที่เราทำได้ในวันนั้นนะครับเราถามว่า ทำไมเราต้องมารับ quest ก่อนนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยการโดนขโมย quest ที่ดีที่สุดนะครับสองเลยเราจะได้วางแผนถูกนะครับเมื่อเรารับ quest มาแล้วเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าเราต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับในการทำ quest ยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะ รับ quest อันนี้นะครับหนังฟอกเมื่อผมรับมาเนี่ยก็จะได้วางแผนถูกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องไปหาวัตถุดิบอะไรนะครับเพราะด้วยความที่ stamina มันมีน้อยนะครับถ้าหากว่าเราไม่มารับ quest ก่อนเนี่ยบางทีเราอาจจะเอา stamina ไปทำอย่างอื่นหมดนะครับ แล้วก็หาวัตถุดิบมาทำ quest ไม่ทันหรือไม่พอนะครับทำให้ quest เนี่ยล่าช้าไปอีกวันหนึ่งนะครับเราก็จะเสีย เวลาไปอีก1วันนะครับ จบไปสำหรับอย่างแรกนะครับสิ่งที่ควรทำก็คือการมารับ quest นะครับต่อไปอย่างที่2นะครับเมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วเนี่ย เรามาดูของนะครับวัตถุดิบที่เราต้องหาในการส่ง quest นะครับ รวมถึง quest หลักประจำวันด้วยนะครับซึ่งเราควรดูใน map ด้วยนะครับว่ามันมี quest เนื้อเรื่อง quest อะไรบ้างหรือเปล่านะครับก็พยายามรับ quest มาให้หมดแล้วคำนวณดูนะครับว่า เราต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับวิธีการดูนะครับว่าอะไรใช้วัตถุดิบอะไรก็มาที่ ตรงนี้นะครับหนังสือ นะครับเราจะสามารถดูได้ว่าสิ่งไหนหาจากอะไรหรือมาดูที่ภารกิจก็ได้นะครับ มันจะมีบอกว่า ได้มาจากอะไรนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ก็ที่มานะครับได้มาจากเครื่องปั่นเราก็สามารถไปเช็คดูได้ที่เครื่องปั่นนะครับ ว่ามันต้องใช้วัตถุดิบอะไร พอเรารู้ว่ามันใช้วัตถุดิบอะไรบ้างเนี่ยเราก็ ไป รวบรวมวัตถุดิบมาให้หมดนะครับ แล้วพอ stamina เหลือนะครับจากการรวบรวมวัตถุดิบมาทำ quest ประจำวันและ quest หลัก หมดแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรทำต่อมาก็คือ นะครับเราควรที่จะมา ขุด กองขยะนะครับอันนี้นะครับทุกวันนะครับให้มันหมดกองนะครับ เพราะว่ากองขยะนั้นมีจำนวนจำกัดนะครับในแต่ละวันนะครับหลังจากที่เราขุดกองขยะหมดแล้วนะครับต่อไปถ้า stamina ยังเหลือนะครับ ก็ให้เราเลือกหาวัตถุดิบที่ มีจำกัดนะครับซึ่งผมแนะนำอยู่2อย่างนะครับก็คือ มันจะมี sea buckthorn นะครับตรงนี้นะครับที่ควรมาเก็บนะครับเพราะว่ามันมีจำกัดนะครับเป็นทรัพยากรที่หายาก แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีขึ้นวันเว้นวันครับอย่างผมเก็บไปแล้วนะอันนี้ก็เลยไม่มีนะครับก็เป็นสิ่งที่ควรมาเก็บนะครับทุกวันนะครับถ้ามันมีให้เก็บ อย่างที่2ก็คือเห็ดนะครับ เห็ดเนี่ยช่วงแรกมันจะหายากนะครับตอนที่เรายังปลูกไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีขึ้นให้เราเก็บนะครับแถวนี้แล้วก็ตรง sea buckthorn ตรงนั้นก็มีเหมือนกันนะครับก็แวะๆมาเก็บนะครับ เก็บเห็ดก็ต้องใช้ stamina ด้วยนะครับหลังจากที่เราเก็บวัตถุดิบ ที่มันมีจำกัดนะครับ2อย่างนี้นะครับผมแนะนำประมาณ2อย่าง นะครับที่ควรเก็บทุกวันนะครับ คือ sea buckthorn กับเห็ดนะหลังจากที่หมดแล้วเนี่ยถ้า stamina เรายังเหลือนะครับให้เราเลือกใช้ stamina ไปกับสิ่งที่เรา up skill มาครับ ก็คือ ช่วงแรกนะครับเราจะมี skill ให้เราอัพนะครับ ว่าเราจะอัพไปทางไหนนะ ก็แล้วแต่เราอัพนะครับ โดยส่วนตัวผมแนะนำว่าให้อัพมาทางการเก็บเกี่ยวทรัพยากรหินนะครับ เพราะว่าเราจะใช้การขุดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปขุดแร่ขุดอะไรอย่างเงี้ย ขุดหินขุดกรวดก็เยอะนะครับ ช่วงแรก เอาทรายไปทำกระจก เอากรวดไปทำทรัพยากรต่างๆทำวัตถุดิบอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าสมมุติว่าช่วงเลเวล1เลเวล2เนี่ยเราอัพมาทางเก็บเกี่ยวหินนะครับ ทุกครั้งที่เราทำ action เกี่ยวกับการขุดหินนะครับ เราก็จะได้ EXP เพิ่ม อย่างสมมุติว่าเราอัพการขุดหินมานะครับ แล้ว stamina เราเหลือ แต่เราเอา stamina เราไปฟันต้นไม้นะครับ อย่างเงี้ย มันก็จะสิ้นเปลืองไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้โบนัสพิเศษของ EXP แต่ถ้าเรามาขุดหินเนี่ย เราก็จะได้ EXP พิเศษนะครับทำให้เลเวลเราขึ้นไวขึ้นอีกนิดนึง นะครับ อีก 10% พอเลเวลเราขึ้นเนี่ย เราก็จะได้อัพ skill อื่นเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะมาที่ขุดหินก่อน แล้วก็อาจจะไปที่การ ขุดขยะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ก็มีขุดหินขุด จามต้นไม้นะครับ โอเค สิ่งต่อมาที่ควรทำนะครับ ในช่วงเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือการเติม stamina นะครับ เนื่องจากว่าเกมนี้ช่วงแรกเรา stamina หมดไวมากนะครับ ไปทำงานขุดขุดจามๆเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ2ชั่วโมงก็หมดแล้วครับ stamina <laughs> ซึ่งการเติม stamina ของเกมนี้เนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยบอกเลยว่ายากมากนะครับ เพราะว่าไอเทมฟื้นฟู stamina เนี่ยราคาค่อนข้างแพงมาก ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่เนี่ยในร้านเนี่ยคือไม่สามารถซื้อมาเพื่อปั๊ม stamina ได้เลยนะครับ ไม่คุ้มค่านะครับ เพราะฉะนั้น เราจะมาที่การสั่งอาหารครับ ซึ่งการกินอาหารแบบนี้เนี่ยสามารถทำได้วันละ2ครั้งนะครับ ผมแนะนำว่าควรมากินทุกวันนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ เพราะว่ามันจะทำให้เรานะครับอัพเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่กินอาหารเนี่ย เราจะเสีย stamina ประมาณวันละ300ได้เลยนะครับ ไปฟรีๆสำหรับวันนั้นนะครับ300 stamina เนี่ยสามารถทำให้เราหาทรัพยากรแล้วก็เพิ่มเลเวลให้ตัวเราได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นควรมากินนะครับ โอเคครับมาดูวิธีการสั่งอาหารนะครับ ก็ พอกดเข้ามาก็จะเป็นเมนูแบบนี้นะครับ แนะนำว่าในช่วงแรกที่เงินเรายังน้อยนะครับ ให้เราเลือกเมนูพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับ มันเป็น เมนูลดราคาพิเศษนะครับ ประจำวัน นี่ราคาแค่4บาทนะครับ จากปกติ2ชามนี้อาจจะอ๋อนี่ไงราคาปกติ15บาทนะครับลดเหลือ4บาท ก็จะได้ SP มา23หลังจากนั้นให้เราเลือกอาหารเพิ่มนะครับ ก็อันไหนก็ได้นะแล้วแต่เราส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกอันที่แพงๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจำกัดเมนูนะครับ เราก็เลือกแบบไหนมาก็ได้ ก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณ มีเมนูพิเศษนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เมนูนะครับต่อรอบก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ200นะครับอันนี้ผม ไม่ได้เลือกอันที่แพงสุดทุกอันนะซึ่งในช่วงแรกเนี่ยผมจะเลือกกินรอบละประมาณ180ถึงประมาณ200บาทนะครับก็ประมาณนี้ นะเพราะว่ายิ่งแพงนะครับยิ่งราคาอาหารยิ่งสูงแล้วเนี่ย stamina ที่เพิ่มเนี่ยมันยิ่งน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับถ้าหากว่าเราจะซื้อของแพงๆอย่างเช่นเดี๋ยวผมลองลดอัน22บาทนะเนี่ยปุ๊บ หายไป6 stamina นะครับ แล้วมาใส่อันที่ราคา90มา ก็จะได้เพิ่มมาประมาณ28 stamina นะครับแต่ว่าเพิ่มมา90บาทเลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับแต่ว่าผมจะ control ไว้ที่ประมาณ ไม่เกิน200นะครับประมาณนี้ เนี่ยต่างกัน stamina เดียวเองก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยหรือประมาณนี้ก็ได้ครับ180 200บาทก็ได้มา170 SP นะครับ2รอบก็ได้มาประมาณ340 stamina นะครับหมดไป400บาทต่อวันก็เราควรกินอาหาร2รอบนะครับสมมุติว่าถ้าเรามีเงิน300นะครับเราไม่ควรกินทีเดียวหมดรอบแรก200กว่าบาทนะครับเราควร ที่จะแบ่งเงินไว้กิน2รอบนะครับเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ย stamina มันจะขึ้นเยอะนะครับเนี่ยอย่างนี้9บาท ปึ๊บขึ้นมา36เลยนะครับ แล้วพอเราใส่เมนูไปเรื่อยมันก็จะขึ้นน้อยลงเรื่อยๆนะครับเหมือนกับว่ามันแพงขึ้นอ่ะเอาง่ายๆนะครับ อย่าง ตอนแรกเลยนะครับเมนูที่2เนี่ยน้ำส้มสายชู นะครับ9บาทเพิ่มมา13 stamina นะครับ จาก23ไป36นะครับได้มา13 stamina แล้วเดี๋ยวลองดูเพิ่มไปอีก9บาทนะครับอีก1เมนู จาก13 stamina กลายเป็น10 stamina แล้วนะครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับสมมุติว่าเรามี300บาทแล้วเราเลือกกินอาหารนะครับอาจจะรอบแรกอาจจะเอาสักแค่150นะครับเราแบ่งค่าอาหารไว้ประมาณรอบละ155บาทถ้าเรากิน2รอบเราก็จะเสียเงิน310บาทได้ stamina มา2รอบก็290นะครับรอบละ145แต่ว่าถ้าเราสั่งอาหารรอบเดียว290เลยนะครับ เนี่ย สั่งอาหารรอบเดียว299บาทได้ SP มาแค่194เองนะครับแต่ว่าถ้าเรากิน2รอบนะครับในเงิน300เนี่ยเราจะได้ SP มาประมาณ300ก็คือ2เท่าเลยนะเพราะฉะนั้นมีเงินเท่าไหร่ก็ควรแบ่งกินให้ได้2รอบนะครับไม่ควรกินรอบเดียวนะ สมมุติว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะกินอาหารวันละ400นะครับก็ควรจะแบ่งกินรอบละ200นะครับ ไม่ควรจะสั่งรอบแรก300รอบ2 100อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่คุ้มนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็การกินอาหารเนี่ย มันคุ้มมากนะครับเพราะว่า400 stamina หรือ300 stamina ต่อวันเนี่ยมันทำให้เราหาทรัพยากรเพิ่มได้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ เราจะได้ค่า EXP นะครับทำให้เราอัพ skill ได้ไวขึ้นนะครับยิ่งมี skill พวกนี้ไวเท่าไหร่นะครับ มันก็จะทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นได้ของพิเศษนู่นนี่นั่น เวลาขุดแร่เวลาจามต้นไม้ก็มีโอกาสได้ของมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับเพราะนั้น การกินอาหารนั้นจำเป็นมากนะครับต่อไปนะครับสิ่งที่ควรทำต่อมานะครับที่ผมจะแนะนำเลยก็คือการลงโฆษณานะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับจะมีระบบการลงโฆษณานะครับ เราสามารถมาลงโฆษณาได้ที่ป้ายอันนี้นะครับจะอยู่หน้าศาลากลางนะอยู่ข้างๆนะครับ เราก็เข้าไปตรวจสอบ มันก็จะมีการให้เราลงโฆษณาแบบนี้ตรงโฆษณาให้เช่าตรงนี้นะครับตอนแรกมันจะยังโล่งๆอยู่ให้เรากดโฆษณาได้นะครับซึ่งโฆษณาเนี่ยมันจะมี buff 3อย่างนะครับก็คือชื่อเสียงโด่งดังอันนี้เนี่ยก็คือ จะเพิ่มชื่อเสียงให้เรานะครับชื่อเสียงการทำงาน ให้เรานะครับเวลาที่เราส่ง quest เงินทองหลั่งไหลนะครับก็คือจะทำให้เราได้เงินมากขึ้นนะครับในการส่ง quest แต่ละ quest นะครับ ฝึกฝนจนชำนาญก็คือจะช่วยเพิ่ม EXP ที่เราได้รับในแต่ละ quest นะครับก็จะมี3อย่างซึ่งมันจะสุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะลองยกเลิกให้ดูนะ ถ้ายกเลิกปุ๊บมันก็จะว่างๆแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วมันก็จะมีให้เรากดลงโฆษณาเราก็กดลงไปนะครับมันจะใช้รอบละ100นะครับแล้วมันจะสุ่ม ปั๊บ เนี่ยมันก็จะสุ่มมานะครับ1 buff บ้าง2 buff บ้างนะครับดีที่สุดก็คือได้3 buff อย่างอันนี้ก็ได้มา2 buff นะครับเป็นชื่อเสียงโด่งดังกับฝึกฝนนะไม่มีเงินทอง เราก็สามารถยกเลิกนะครับแล้วก็ลงใหม่ ปึ๊บก็จะสุ่มอันนี้ก็ได้2 buff นะครับ ยกเลิกลงใหม่ นะครับจนกว่าจะได้3 buff นะครับแนะนำว่าควร save ไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาลงโฆษณานะครับก็รีหาเรื่อยๆนะ จนกว่าจะได้3 buff นะครับก็อาจจะตีไว้ว่ารี3ครั้งถ้ายังไม่เจอก็โหลด save ใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ส่วนใหญ่ของผมก็จะประมาณตั้งไว้ไม่เกิน5รอบนะครับ500ถ้าเกิน500นี่ก็ รู้สึกไม่ค่อยคุ้มนะครับ <laughs> แล้วก็การลงโฆษณานะครับจะมีระยะเวลา1อาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะดูวันที่ที่เรามาทำการลงโฆษณาด้วยนะครับ สมมุติว่า ผมมาลงโฆษณาวันนี้นะครับ ก็ควรจำไว้ว่าเรามาลงโฆษณาวันเสาร์นะครับมันก็จะหมดอายุ วันศุกร์ก็คือ1อาทิตย์ต่อมานะครับพอตอนเที่ยงคืนของวันศุกร์เนี่ยมันก็จะขึ้นว่าโฆษณาหมดลงนะครับแล้ววันเสาร์เนี่ยเราก็จะตื่นมาพร้อมกับการไม่มีโฆษณานะครับซึ่ง เราก็สามารถมาลงโฆษณาใหม่ได้นะครับแต่ว่า quest ของวันเสาร์ที่รับในวันนั้นเนี่ยมันจะไม่มีผลของการลงโฆษณานะครับ ถ้าหากว่าเราอยากให้ quest ของวันเสาร์เนี่ยมีผลของการโฆษณานะครับเราจะต้องยกเลิกโฆษณาแล้วลงใหม่ในวันศุกร์นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าโฆษณาของเราหมดในวันศุกร์นะครับก็ให้เราส่ง quest ในวันศุกร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปทำการยกเลิกในวันศุกร์แล้วก็ลงโฆษณาใหม่ในวันนั้นเลยนะครับพอตื่นเช้ามาวันเสาร์เนี่ยมันก็จะมีผลของการโฆษณาให้ด้วยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องนับวันดีๆนะครับเพราะว่าพอเราลงโฆษณาวันศุกร์เนี่ยมันก็จะไปหมดวันพฤหัสนะครับเพราะนั้นก็ควรจำด้วยนะครับมันจะไม่ได้หมดวันเดิมแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับก็ช่างมันนะครับ หมดวันไหนก็ต่อวันนั้นนะครับก็อาจจะแค่วันเดียวที่ไม่ได้มีผลโฆษณามาช่วยนะครับก็แล้วแต่ซึ่งในปฏิทินเนี่ยเราสามารถเพิ่มการแจ้งเตือนไปด้วยได้นะครับเราก็อาจจะกำหนดไว้นะครับว่าแจ้งเตือนเรื่องอะไรหรือถ้าเกิดขี้เกียจทำก็ไม่ต้องก็ได้นะแต่เราอาจจะแจ้งเตือนไว้ให้เราเข้าใจของเราเองนะครับว่า ยังไงว่าวันนี้เป็นวันหมดสัญญานะอะไรเงี้ยหมดโฆษณาอย่าลืมไปยกเลิกอะไรแบบเนี้ยอย่างสมมุติว่าถ้าโฆษณาผมหมดวัน ศุกร์นะครับผมอาจจะทำแจ้งเตือนไว้ว่า แจ้งเตือนเรื่องงานนะครับก็ยืนยัน ปั๊บ วันที่26นี้ก็จะมีแจ้งเตือนนะครับเราเขียนคำอธิบายเองก็ได้นะครับเราก็อาจจะหมุดไว้แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ พิมพ์เองได้นะครับต่ออายุโฆษณา กดยืนยันไปครับเรียบร้อย มันก็จะมีแจ้งเตือนครับเนี่ยวันที่28มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ มีต่ออายุโฆษณาโอเควันนี้เราต้องไปต่ออายุโฆษณาอะไรแบบนี้นะครับแจ้งเตือนตัวเองแล้วก็นับไปนะครับสมมุติเราต่ออายุโฆษณาวันนี้มันก็จะไปหมดวันเสาร์อาทิตย์หน้านะครับเราก็มาเพิ่มการแจ้งเตือนที่วันเสาร์ของอาทิตย์หน้านะครับต่ออายุ นะครับแค่นี้ก็ได้ ให้เราเข้าใจนะครับ ถึงเวลาเราก็มาดูอ๋อวันนี้ก็ต้องต่ออายุอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะง่ายนะครับ โอเคครับเคล็ดลับต่อมาคิดว่าน่าจะเป็นเคล็ดลับสุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับจะได้ไม่ยาวมากเกินไปนะครับ แล้วถ้าหากว่ามีเคล็ดลับอื่นนะก็จะมาต่อใน EP หน้านะครับ เคล็ดลับต่อไปสุดท้ายนะที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือ การอัพ skill ของความรู้ด้านสังคมนะครับความรู้ด้านสังคมเนี่ยจะมี skill ที่มีประโยชน์หลายอย่างมากนะครับในช่วงต้น อย่างเช่น ความรู้ด้านสังคมเนี่ยมันจะมี skill หลายอย่างนะครับที่ทำให้เราได้รับ EXP ต่างๆนะครับเพิ่มจากการที่เราทำ quest ส่งนะครับแต่ว่าความรู้ด้านสังคมเนี่ยเป็น skill ที่อัพค่อนข้างยากอย่างตัวละครเนี้ยเล่นมาจะ2เดือนแล้วนะครับแต่ว่าความรู้ด้านสังคมเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าการที่จะได้มาซึ่งความรู้ทางด้านสังคมเนี่ย เราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับตัวละครต่างๆนะครับซึ่งมันได้น้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ของขวัญการพูดคุยการชวนไปเล่นเกมชวนออกเที่ยวอะไรแบบนี้ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่มีเวลาทำอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันเพิ่มเลเวลได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือการพูดคุยนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำว่าเราควรจะคุยกับตัวละครทุกตัวนะครับอย่างน้อยวันละครั้งนะเมื่อเราเจอหน้านะครับเนี่ย คุยไปก่อนเลยครับ ไอความรู้สึกบวกหนึ่งตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับมันได้ความรู้สึกตัวละครน้อยก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะได้ EXP ของ ความรู้ตรงนี้นะครับ เนี่ย159/460ลองคุยกับน้องเฟฟดู สวัสดีน้องเฟฟ ตะกี้159นะครับ ได้มาเป็น161เห็นไหมครับว่ามันขึ้นค่อนข้างน้อยมากนะครับ แต่ว่าการคุยเนี่ยก็คือให้เยอะที่สุดแล้วนะครับซึ่งมันจะได้1บ้าง2บ้างนะครับหรือบางทีก็ได้3ก็มีนะครับมันจะอยู่ที่เรา up skill นะครับอันนี้นะครับ เพิ่มความรู้ทางสังคมนะครับเมื่อ พูดคุยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยควร up เลยนะครับ up skill แรกเลยก็ได้นะครับเพราะมันเป็นวิธีเพิ่มเลเวล ความรู้ทางด้านสังคมที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็คุยกับทุกคนครับเจอใครก็คุย นะครับแค่คุย แล้วก็เราให้ของขวัญเนี่ยมันก็เพิ่มค่าความรู้แค่1เหมือนกันนะครับคือให้ของขวัญคนหนึ่งเนี่ยได้ค่าความรู้มัน1เหมือนกัน น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการคุยเนี่ยง่ายที่สุดแล้วนะครับเพราะเราสามารถคุยได้ทุกคน นะครับแล้วก็ไม่เสียของด้วยในช่วงแรกเนี่ยเราจะไม่ค่อยมี ของอะไรไปให้เป็นของขวัญตัวละครมากมายเท่าไหร่นะครับ หรือว่าการไปท้าสู้การเล่นปล่อยฉุบอะไรพวกนี้มันก็อาจจะเสียเวลานะครับแต่ว่าการคุยเนี่ยมันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากนะครับ ฉะนั้นเจอหน้าใครก็คุยมันไปครับ <laughs> เนี่ยเจอหน้าน้องเสี่ยวฮงเสี่ยวเฮยอะไรก็แวะคุยครับคุยให้หมดนะแป๊บเดียว มันจะขึ้นครั้งเดียวนะครับต่อวันก็คือเป็นการคุยครั้งแรกของวันนั้นเท่านั้นนะครับที่มันจะได้ค่าความรู้นะเพราะว่ายิ่งเรามีค่าความรู้เร็วมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะ สามารถทำคะแนนในเวิร์กช็อปได้ไวมากเท่านั้นนะครับ เพราะว่า skill เนี่ยมันจะมีเนี่ยอย่างอันเนี้ย เพิ่มเอฟเฟกต์ของโฆษณา3อย่างนะครับ อีกอย่างละ 10% นะครับดีมากๆเนี่ยอันดับเวิร์กช็อปถ้าอยู่ใน3อันดับแรกเพิ่มชื่อเสียงนะครับอีก 5% อะไรแบบนี้แล้วก็สามารถรับออเดอร์เพิ่มได้อีกวันละ1ออเดอร์นะครับจากที่เราทำ quest ได้1 quest นะครับก็กลายเป็นทำได้2 quest นะครับ เนี่ยจำเป็นมากๆเลเวลต่อไปก็ซื้อขายเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับอะไรเงี้ย มันดีมากๆเลยนะครับ รับออเดอร์แล้วก็ส่งออเดอร์ในวันนั้นนะครับก็จะได้เงินเพิ่มอีก 5% อะไรแบบนี้โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางการเล่นนะครับใน EP แรกก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องไหนนะครับมากขึ้นก็หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็ลองสอบถามไปได้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับว่าจะแนะนำเรื่องอะไรนะครับอาจจะเป็นในส่วนของการ up skill หรืออะไรแบบนี้ก็อยากให้ทำเรื่องไหนก็ลองเม้นต์กันมาดูนะครับโอเค EP นี้ก็มานี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนเล่นตามแนวทางนี้เนี่ย ผมรับรองได้เลยว่าเดือนที่1เนี่ย เพื่อนๆชนะเลิศนะครับ ชนะหยานแน่นอนนะครับ ถีบหยานลงไปอยู่ที่2ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมลองมาแล้วนะครับ <laughs> โอเค สำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับผม โจ้